นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุกรณีการเสียชีวิตของพลทหารคมทัศน์พันลิตตำแหน่งพลลูกมือสังกัดกองร้อยบริการที่สามกองพันบริการกองบริการกรมการทหารช่างโดยเรื่องนี้ได้พูดคุยกับสสพรรคก้าวไกลแล้วซึ่งทางสสพรรคก้าวไกลก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นโรคซึมเศร้าและอาจจะขาดยาด้วยส่วนปัจจัยอื่นนั้นได้สั่งการให้ต้นสังกัดสอบสวนอยู่แต่โดยพื้นฐานแล้วผู้ตายนั้นเป็นโรคซึมเศร้าและไม่ได้รับยาอย่างต่อเนื่องประกอบกับสิ่งแวดล้อมซึ่งตนก็ได้สั่งการให้ต้นสังกัดตรวจสอบแล้วหากเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีจริงจะได้ถือโอกาสปรับปรุงแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยแล้วก็ต้องแยกแยะนายสุทินบอกอีกว่ายุคหลังมานี้ทางกองทัพก็ได้ปรับเรื่องบรรยากาศการทำงานโดยนโยบายของตนที่เชิญชวนให้คนเข้ามาสมัครเป็นทหารโดยเน้นย้ำในเรื่องพวกนี้ตลอดปัจจัยที่เป็นเชิงลบจะต้องดำเนินการให้หมดเรากำลังทำปัจจัยเชิงบวกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแรงจูงใจในเรื่องของความเป็นอยู่ความกดดันที่เป็นปัจจัยเชิงลบจะต้องไม่มี
คิดว่าเขารู้เป็นเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะขาดยาด้วย
ครับ
ส่วนเหตุอื่นปัจจัยอื่นก็ให้เขาสอบอยู่
ครับ
สอบอยู่แต่ว่าโดยพื้นฐานเขาเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
แล้วก็เรื่องยาอาจจะไม่ต่อเนื่อง อาจจะประกอบกับสิ่งแวดล้อมก็เราก็ไม่ปฏิเสธแต่ก็ให้ตรวจสอบเพราะว่าถ้ามันเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีจริงจะได้ถือโอกาสปรับปรุง
ครับ
ให้เป็นมันเป็นบท ให้เป็นบทเรียน
ครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยเราก็แยกแยะ ว่าถ้าเขาเป็นโรคอะไรประจำตัวก็ต้องแยกแยะ ก็เชื่อว่า โดยโดยนั่นแล้วผมคิดว่า ช่วงหลังมากองทัพก็ ปรับเรื่องบรรยากาศในการทำงานเยอะ ก็โดยนโยบายเราอยากให้คนมาสมัครใช่ไหม เราก็เน้นย้ำเรื่องพวกนี้ตลอด ว่าปัจจัยเชิงลบนี่คุณต้องจัดการออกให้หมด
อืม
เรากำลังทำปัจจัยเชิงบวกคือสร้างแรงจูงใจอยู่แล้ว ปัจจัยลบพวกนี้คือความเป็นอยู่การกดดัน เรื่องพวกนี้ ต้องไม่ให้มี เคสเคสนี้ เท่าที่ฟังก็อย่างนี้แหละจะมีโรคซึมเศร้า
รัฐมนตรีจะจะจะให้หมอทหารเกี่ยวกับเรื่องทางจิตวิทยาอะไรลงไป
ให้เขาให้เขาสอบสวนให้ชันสูตร
อ่า แล้วกำลังพลที่ยังไม่ปลดเนี่ยฮะเราจะ
อ๋อ
ให้
กำลังพลทุกระดับกองทัพมีตรวจสุขภาพจิตเป็นประจำ
ครับ
หนึ่งสุขภาพกายตรวจทุกปี รวมทั้งสุขภาพจิต สุขภาพจิตก็ตรวจทั่วไปแต่ว่าถ้าใครมี บ่งชี้ว่าพฤติกรรมน่าห่วงเขาก็จะตรวจเป็นพิเศษ
อืม
อันนี้ เราก็ ดูแลสอดส่องอยู่
ครับครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นปัจจัยส่วนตัวด้วยมันบางครั้งมันก็เกินวิสัย
อืม
รู้สึกพ่อเขาจะเสียด้วย
อ๋อ
ปัญหาตัวนี้ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ไม่นานพ่อเขาเสีย
ครับครับ อาจจะสะสมมาเกิดความเสียใจด้วยอะไรด้วย
ก็ อาจจะหลายเรื่องแต่ว่าเราก็ไม่ปฏิเสธหรอกเราก็ต้องดูของเราเหมือนกัน
มันจะเป็นปัจจัยหนึ่งไหมฮะว่าที่ทำให้กำลังจะเกณฑ์ทหาร ที่จะเมษาเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ายอมรับว่ามันเป็น เอ่อ เป็นข่าวสารที่ไม่ดีไม่เป็นผลบวกกับการ
ครับ
เชิญชวนคนมาเป็นทหารแต่ว่าก็เชื่อว่าประชาชนเยาวชนคงแยกแยะ
ครับ ครับ
เพราะเรื่องของการ ฆ่าตัวตายอะไรก็ตามถ้าไปดูกรมสุขภาพจิต โดยรวมแล้วคนไทยช่วงหลังมันเครียด
อืม
สถิติการฆ่าตัวตายมันเพราะฉะนั้นมันไม่เกิดเฉพาะทหาร หมอยังโดดตึกตายเลย
อืม
อ้าวเคยได้ยินข่าวไหมหมอโดดตึกตายอ่า ตำรวจระดับ ผู้กำกับสารวัตรยิงตัวตาย
ยิงตัวตาย
ครู
ครับ
ฆ่าตัวตาย
ครับ
ประชาชน มันก็ทหารก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาชน
ครับ
มันก็ อยู่ในกลุ่มที่ กรมสุขภาพจิตเขาพูดถึงอ่ะ
อืม